เป็นใคร เขาเป็นนักฟุตบอลนะครับทีมชาติอาร์เจนตินานะครับอายุ 20 ปี เล่นทีมชาติรุ่น U21 ปีอะ จำชื่อนี้นะครับซานเทียโก กัสโตร เป็นศูนย์หน้าของสโมสรโบโลญญาในปัจจุบันกัสโตเนี่ย ตั้งแต่เซิร์กซี่ไปนะครับกัสโตก็ได้เล่นเป็นตัวจริง 14 นัดทำไป 4 ประตู 3 แอสซิสต์ 2 ใบเหลือง กัสโตวัย 20 ปีนะครับ 179 เซนติเมตรนะครับมีฟอร์มการเล่นในกัลโช่เซเรียอาที่สุดยอดคือผมจะบอกว่าสโมสรอาร์เซนอลเนี่ยกับสโมสรแอสตันวิลล่านี่ครับกำลังที่จะยื่นข้อเสนอ 33 ล้านปอนด์นะเพื่อปิดดีลกัสโตนะครับกัสโตนี่ก็น่าจะประมาณ 33 ล้านปอนด์ในการฉีกสัญญานั่นเองนะครับฉะนั้นสโมสรโบโลญญาจะได้รับทราบอีกแล้วนะครับแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเป๊ป กวาร์ดิโอลากันบ้างนะครับ